เด็กๆบ้านคุณมีวิธีการบอกรักคุณแบบไหน แต่สำหรับบ้านเราดูในคลิปเต็มๆนี้ได้เลยครับ
สำหรับตอนเช้าๆนะครับ เปิดประตูออกมานะครับผมเด็กๆก็คิดถึงเราเลยนะครับ เมื่อกอดบอกรักกันแล้วนะครับผมก็ต้องเข้าไปปิดแอร์ให้เด็กๆก่อนนะครับ เด็กๆนอนห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยครับผมตื่นเช้ามาก็คิดถึงกันอย่างนี้มาบอกรักกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นที่ต้องทำนะครับ เด็กๆอยากให้จุ๊บครับผมต้องจุ๊บแก้มกันก่อนจุ๊บดูสายตาครับอ้อนวอนมาก อยากให้จุ๊บ แต่ก็ไม่ใช่เราอยากจุ๊บอย่างเดียวนะครับ มีตัวแอบจุ๊บเราด้วย
มับเข้าให้ มับเข้าให้ไงครับผม
แหมจะบอกรักโอชิซะหน่อยโอชิทำเมินนะ ยังไม่พอใจครับผมนี่ครับมีการแอบจุ๊บเราอีกครั้งหนึ่งจุ๊บแต่ละทีนี่ แก้มช้ำไปเลยครับผม ยังไม่ยอมเขาคิดถึงมากยังแอบจุ๊บเราอีกครั้งครับแล้วเด็กๆบ้านคุณล่ะครับผมมีการบอกรักคุณแบบนี้หรือเปล่าการบอกรักของเด็กบ้านคุณเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ